สวัสดีครับพบกับโค้ชแป๊กนะครับ วันนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับ การเดาะบอลนะครับ เดาะเบื้องต้นนะครับจนถึงขนาดจะเริ่ม เอาไปปฏิบัติได้นะครับโดยลูกศิษย์ของโค้ชนะครับน้องพี่เจราดนะครับพี่เจราด เดาะบอลมาตั้งแต่ป สี่ นะครับ โค้ชสอนมา ให้ฝึกตอนแรกก็เดาะไม่ได้ครับเดาะเดาะได้ทีละหนึ่งครั้งสองครั้งนะครับ เริ่มจากหนึ่งเริ่มจากสองเริ่มจากสามนะครับจนเกิดความชำนาญนะครับวันนี้เราจะมาดูพัฒนาการของพี่เจราดกันในการที่เดาะบอลตอนนี้พี่เจราดอยู่ มัธยมศึกษาปีที่สี่ครับนะครับมาดูพี่เจราดเดาะบอลกันนะครับ ชมเลยครับ ดูนะครับเดาะไปเดาะเอ่อ ไม่สูงนะครับเดาะ เก็บบอลไปเรื่อยๆนะครับ ให้เกิดความชำนาญทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ จะมีความเท่ากันเสมอกันครับ ให้เดาะด้วยหลังเท้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวต่อไปก็ขึ้นหัวเข่าขึ้นหัวแต่ตอนนี้ก็เดาะหลังเท้าชมไปก่อนดูพัฒนาการของพี่เจราดครับ ตอนนี้มัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับ เริ่มเดาะตั้งแต่ เริ่มเกเริ่มเดาะจริงๆป สี่ นะครับ อันนี้ ขึ้นม สี่ แล้วนะครับ พื้นฐานการเดาะบอลนะครับ อยากให้ คลิปนี้นะครับเป็นแรงบันดาลใจของเด็กๆหลายคนนะครับ ในการที่จะเริ่มเล่นฟุตบอลนะครับในการเดาะบอลนะครับ เดาะบอลสมัยก่อนนะครับ มี งานศิลปะหัตถกรรมนะครับ มีการแข่งเดาะบอลด้วยนะครับแต่เดาะบอลมันเป็นพื้นฐานนะครับในการที่จะนำไปใช้แข่ง นำไปใช้แข่งขันได้เวลาจะแข่งนะครับยกบอลข้ามเอาบอลลงต่างๆอยู่ในพื้นฐานของการเดาะบอลทั้งนั้นครับ ฝากเด็กๆทุกคนนะครับ ฝึก ให้เกิดความเคยชินนะครับ ไม่มีอะไรทำไม่ได้ครับพิจารณาแต่ก่อนได้หนึ่งครั้ง นี่ จะให้ดีนะครับต้องโกรธสักหน่อยถ้าโกรธนี่เดาะสองชั่วโมงก็เดาะได้ครับ แต่ถ้าอารมณ์ดีนี่จะเสียแต่ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็ อยู่ประมาณ สองชั่วโมงนะครับเคยเดาะ หนึ่งพันครั้งสองพันครั้งเดาะได้อยู่ครับ เก็บไปเรื่อยๆ ทั้งหัวเข่านะครับหัวเข่าแล้วก็กล้ามเนื้อขา แล้วก็หลังเท้านะครับแล้วก็สมาธินะครับฝึกสมาธิได้ ให้เด็กๆที่สนใจนะครับเข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปชมในช่องของโค้ชแป๊กนะครับไปเป็นกำลังใจในช่องของเรานะครับ ไปดูพี่เจราดนะครับในการเดาะบอลนะครับฝึกเดาะบอล พี่ฉลาดเกิดความชำนาญแล้วครับ แต่ก็ฝึกอยู่ตลอดครับ นะครับ ฝึกอยู่ตลอด ให้เกิดความเคยชิน แล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวเองเขานำไปแข่งขันหลายครั้งแล้วครับ ดังนั้นอยากให้เด็กๆทุกคนนำไปใช้และก็ เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆหลายคนนะครับ เข้าไปดูในช่องของโค้ชแป๊กนะครับ ไปกด subscribe กดเป็นกำลังใจให้โค้ชแป๊กครับ เพื่อจะทำคลิปดีๆให้กับเด็กๆทุกคนนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ